ค้นหารหัสผ่าน WIFI ของคุณด้วย Command Prompt ของ Windows
ขั้นแรก กดปุ่ม Windows บวก R และพิมพ์ CMD และกด Enter พิมพ์ค้นหาชื่อ WIFI เครื่องเคยเชื่อมต่อ โดยพิมพ์ตามนี้ครับ
Netsh wlan show profiles แล้วกด Enter netsh wlan show profiles name เท่ากับคัดลอกชื่อ WIFI Ctrl C แล้วมาวางต่อ กดขีด K เท่ากับ clear แล้วกด Enter
เท่านี้เราก็จะรู้รหัสผ่านที่เครื่องนี้เคยใช้เชื่อมต่อแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม